มันเจ๋งใช่ไหมล่ะ คนทำไม่โคตรอัจฉริยะชัดๆ อย่าถ่ายรูปเหรอ ให้บอกกันดีแล้ว เอามาถ่ายเลย ถ่ายเลยถ่ายเลย ไอ้หมอนี่ เมินกันเฉยเลย
เอ้
เพื่อน
ยยินดีด้วยนะเว้ยตีทัศน์เพื่อนรัก
เออ ไอ้เหี้ยแม่งหิวข้าวอ่ะกินข้าวปะ